ฮัลโหลครับ นี่ใช่ร้านกระเบื้องยางไหมครับ พอดีผมสนใจปูพื้นกระเบื้องยางอะครับ ฮะ โฟมรองพื้นกระเบื้องยาง โฟมรองพื้นกระเบื้องยางคืออะไรกัน อืม อ่ะ โฟมรองพื้นปูกระเบื้องยางจำเป็นไหม วันนี้เราไปไขข้อข้องใจกันครับ โฟมรองพื้นกระเบื้องยางคืออะไร โฟมรองพื้นกระเบื้องยางนะครับ คือแผ่นโฟมที่ใช้ปูรองก่อนปูกระเบื้องยางมีสองประเภทหลักๆนั่นก็คือโฟม พี อี ที่ผลิตจากเม็ดพลาสติก พี อี มีสีขาวราคาถูก โฟม อี วี เอ ผลิตจากโพลิเมอร์ อี วี เอ มีสีดำคุณภาพดีกว่าโฟม พี อี นั่นเองครับ ข้อดีของการปูโฟมรองพื้น อย่างแรกนะครับ ช่วยลดเสียง ช่วยลดเสียงเวลาเดิน เหมาะสำหรับคอนโดหรือห้องที่ต้องการความเงียบสงบนั่นเอง ข้อที่สองนะครับก็คือนุ่มเท้าเดินสบาย ลดแรงกระแทก ข้อที่สามป้องกันความชื้น ช่วยป้องกันความชื้นจากพื้นขึ้นมากระทบกระเบื้องยาง ข้อที่สี่ปรับระดับ ช่วยปรับระดับพื้นให้เรียบเสมอกัน และข้อสุดท้ายคือ ยืดอายุ สามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของกระเบื้องยางได้เลย ส่วนข้อเสียของการปูโฟมรองพื้นนั่นเองครับ มันก็จะมีดังนี้ อย่างแรกนะครับ คือเพิ่มค่าใช้จ่ายนั่นเอง ต้องเสียค่าโฟมและค่าแรงเพิ่มขึ้น อย่างที่สองคือความหนา ทำให้พื้นสูงขึ้น อาจต้องปรับระดับประตูหรือวงกบนั่นเองครับ และอย่างสุดท้ายคือการยุบตัวนั่นเอง โฟมบางชนิดนะครับ ถ้าไม่ดีก็อาจจะยุบตัวเมื่อใช้งานเป็นเวลานานๆได้ และคำถามที่ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ แล้วจำเป็นต้องปูโฟมรองพื้นไหม ก็บอกเลยนะครับว่าอาจขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้ครับ อย่างแรกนะครับ คือชนิดของกระเบื้องยาง กระเบื้องยางบางชนิดนะครับ ก็มีโฟมติดมาอยู่แล้ว และอย่างที่สองนะครับ คือพื้นผิว ถ้าพื้นผิวเรียบ หรือไม่เรียบนะครับ ก็ต้องดูสิ่งเหล่านี้กัน และอย่างสุดท้ายนะครับ คือความต้องการว่าคุณต้องการแบบอยากลดเสียงหรือเปล่า ต้องการแบบว่าพื้นสัมผัสที่นุ่มเท้าหรือไม่นะครับ อ่า อ๋อ โฟมรองพื้นกระเบื้องยางนี้เป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะ อืม อ่ะ เป็นยังไงล่ะครับ นี่ครับก็คือคุณสมบัติดีๆของโฟมรองพื้นกระเบื้องยางนั่นเองสำหรับใครนะครับที่ต้องการให้ผิวสัมผัสนะครับ ก็คือรู้สึกนุ่มเท้าเวลาเดินหรือต้องการที่แบบลดเสียงดังนะครับ นี่นะครับก็โฟมกระเบื้องยางรองพื้นกระเบื้องยางนะครับเป็นอะไรที่จำเป็นสุดๆไปเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจกระเบื้องยางดีๆ หรือวัสดุปูพื้นดีๆ แล้วก็ก็ควรนึกถึง Tilethailand เลยนะครับ เพราะว่าที่ Tilethailand นะครับมีวัสดุปูพื้น และก็วัสดุตกแต่งบ้านเพียบเลยครับ และยังมีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งอีกด้วย และถ้าหากใครสนใจสั่งซื้อหรือติดต่อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกับเราได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Tilethailand หรือโทรมาตาม description ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พอดีว่าผมต้องไปปูพื้นแล้ว สวัสดีครับ